เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ครับ
เกมสุดท้ายในสัปดาห์ที่ สอง สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านหวังเต็มที่ที่จะคว้า สาม แต้มและชัยชนะในนัดแรกที่ถิ่นแพทสเตเดียมแห่งนี้ วี Elites อภิรักษ์วรวงศ์สวมปลอกแขนกัปตันทีม เดินนำลูกทีมลงสนาม ถึงแม้สิงห์เชียงรายจะมีโอกาสอันน้อยนิดที่จะเก็บสักคะแนนหนึ่งกลับออกไป และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อเกมรุกของการท่าเรือดุดันดุเดือดและร้อนแรงมากๆ และสามารถไปได้ในทุกพื้นที่ที่เปิดกว้างของผู้มาเยือน ด้วยมิติเกมรุกที่หลากหลาย ทั้งการเลี้ยงกินตัว ทะลุช่อง หรือเปิด crossing เข้าไป โดยมีหน้าเป้าสองคนที่คอยสลับสับเปลี่ยน สร้างโอกาสให้กับทีมเจ้าถิ่น แม้สองอภิรักษ์จะช่วยทีมมาได้มากแค่ไหน ก็ไม่สามารถต้านทานพายุที่โหมเข้าใส่ตลอดเวลาได้ จบเกมเป็นเจ้าถิ่นคว้า สาม คะแนนด้วยสกอร์ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง
ติดตามการวิเคราะห์ส่องฟอร์มผู้รักษาประตูประจำสัปดาห์ของในไทยลีกได้กับผม Binn V Premium นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราเจอกัน